สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมรักมหัฒนะ นจพ ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาไลจังหวัดอุบลราชธานี สังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ หน่วยงานมีภารกิจในการฝึกอาชีพคนพิการนะคะ อายุตั้งแต่ สิบสี่ถึง สี่สิบห้า ปี พิการทุกประเภทสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ในหน่วยงานในมาตรา สามสิบห้า งานประสานสิทธิบรรเทาทุกข์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีมีสองคนนะคะ ได้แก่นางสาวอุไรวรรณเสมอสุขพิการทางการเคลื่อนไหวนะคะ นั่งรถวินแชร์ แล้วก็นางสาวพัชรินทร์วงโสภาพิการทางการเคลื่อนไหวและนั่งรถวินแชร์เช่นเดียวกันค่ะ แนวทางในการที่พัฒนาคนพิการของหน่วยงานในภาพรวมนะคะ ตรงนี้คนพิการก็จะเพิ่มทักษะในการออกไป ช่วยเหลือคนพิการที่อยู่ในชุมชนที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์ไปฟื้นฟูไปให้คำแนะนำเรื่องสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงการสร้างต้นแบบหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้คนพิการที่ยังไม่ออกสู่สังคมได้มี กำลังใจแล้วก็เป็นเคสที่ออกสู่สังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความภาคภูมิใจนะคะ ก่อนที่จะได้รับคนพิการสองคนเข้ามาช่วยทำงาน กลุ่มเป้าหมายในการเข้ามาฝึกอาชีพในศูนย์ของเราเองก็จะลดน้อยลงนะคะ พอได้รับน้องสองคนที่เป็นทีมประสานสิทธิ์เข้ามาช่วยในงานลงเชิงรุกในชุมชน หน่วยงานก็จะได้รับการประชาสัมพันธ์ให้รับรู้ภารกิจของหน่วยงานมากขึ้น สามารถที่จะส่งเสริมให้คนพิการได้เข้าถึงสิทธิ์ และก็ได้รับการรักษาหรือว่าช่วยเหลือด้านสวัสดิการสังคมได้ครบมากขึ้น ความสำคัญในการที่คนพิการมาช่วยทำงานในหน่วยงานนี้ก็คือหนึ่งน้องได้ออกไปเป็นพลังเป็นหน่วยเคลื่อนที่หน่วยประชาสัมพันธ์ให้กับศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาไลเป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ถ้าหากไม่มีน้องออกมาช่วยทำงานในส่วนนี้ เราก็อาจจะยังเข้าไม่ถึงคนพิการที่อยู่ในชุมชนที่ห่างไกลนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอุไรวรรณเสมอสุข อายุ สี่สิบห้า ปี พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งงานประสานสิทธิบรรเทาทุกข์ ได้รับการจ้างงานจากบริษัทแลคตาซอยจำกัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชรินทร์ วงโสภา อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ตำแหน่งงานประสานสิทธิ์บรรเทาทุกข์ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทและตาซอยจำกัดค่ะ
หน้าที่ประสานสิทธิ์บรรเทาทุกข์ก็จะลงพื้นที่ค้นหาคนพิการรายใหม่ให้ความรู้เรื่องสิทธิคนพิการส่งเสริมให้คนพิการให้ได้รับสิทธิโอกาสการจ้างงานมาตรา สามสาม สามสิบห้า ได้รับสิทธิการปรับสภาพที่อยู่อาศัยและการกู้ยืมเงินประกอบอาชีพค่ะ
สิทธิคนพิการนะคะ ก็จะมียกตัวอย่างเช่น การกู้ยืมเงินประกอบอาชีพ ปรับสภาพบ้านที่อยู่อาศัย เงินสงเคราะห์ครอบครัว การขอกายอุปกรณ์ การจ้างงานตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบห้า ค่ะ
ค่ะก่อนได้รับการจ้างงานก็จะมีการทำยาดมสมุนไพรส่งขายก็จะรายได้ก็จะอยู่ประมาณเดือนละ สองถึงสามพัน บาทก็จะมีการกู้หนี้ยืมสินมาประกอบอาชีพและก็มาใช้จ่ายในครอบครัว ค่ะแต่หลังได้รับการจ้างงานก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ ทำให้เราสามารถ จ่ายหนี้ที่เรามีแล้วก็มีรถยนต์เป็นของตัวเองเรามาใช้ลงพื้นที่เยี่ยมคนพิการนะคะแล้วก็ใช้ในเดินทางไปหาหมอแต่ก่อนเราก็จะเดินทางไปหาหมอก็จะมีเหมารถเป็นประจำนะคะ สามารถปรับสภาพบ้านให้เหมาะสมกับ สภาพความพิการของตนเองนะคะมีทรัพย์สินเป็นของตนเองก็คือจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหมาะสมกับสภาพความพิการของตนเองค่ะ และก็สามารถส่งลูกเรียนจนจบค่ะก็ทำให้คุณภาพชีวิตในครอบครัวดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ก่อนได้รับการจ้างงานนะคะ หนูก็ไลฟ์สดออนไลน์นะคะ ก็มีรายได้ประมาณพันถึงสองพันบาทต่อเดือนค่ะ หลังได้รับการจ้างงาน ก็มีรายได้ใช้จ่ายในครอบครัว สร้างคุณค่าให้กับตัวเองและปรับสภาพชีวิตในครอบครัวให้ยิ่งดียิ่งขึ้นค่ะ ก็จะมีรถกระบะค่ะ จากที่มีรถยนต์นะคะ ก็สามารถไปไหนมาไหนสะดวกยิ่งขึ้น แต่ก่อนก็ใช้บริการรถ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายบางครั้งก็เหมารถนะคะ ครั้งละ แปดร้อย บาทต่อครั้งนะคะ หลังจากที่ได้ทำงานแล้ว ก็มีรถเป็นของตัวเอง สามารถลงพื้นที่เยี่ยมคนพิการ พาคนพิการไปหาหมอ หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในจังหวัดอุบลได้ แล้วก็ปรับสภาพบ้านให้เหมาะสมกับความพิการของตนเองค่ะ
ค่ะคุณค่าหลังจากเราได้รับการจ้างงานประสานสิทธิ์บรรเทาทุกข์นะคะก็ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ชุมชนและก็สังคมมองเราเป็นคนพิการต้นแบบนะคะ เวลาเราลงพื้นที่ก็ได้รับเกียรติจากหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ ให้เกียรติกับเราว่าเราทำงานประสานสิทธิ์ให้ความรู้เรื่องสิทธิคนพิการ เราลงไปคุยกับนจพเราก็ได้แนะนำตัวว่าเราทำงานประสานสิทธิ์และเราก็ได้รับคุณค่ารับโอกาส ต่างๆในเรื่องของคนพิการนะคะ ให้เขาก็ยกย่องเราว่าเราเป็นคนพิการต้นแบบของสังคม อยากให้คนพิการในพื้นที่เอาเราเป็นตัวอย่างและก็ต้นแบบนะคะ ก็สร้างความภาคภูมิใจให้เราเป็นอย่างยิ่งค่ะ
คุณค่าที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ได้รับการจ้างงานนะคะ ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้เป็นต้นแบบของคนพิการ เวลาลงพื้นที่เราก็จะเอาตัวเราเองนะคะ เป็นต้นแบบให้คนพิการ ว่าการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไง เราพิการยังไงบ้าง มืออ่อนแรงก็ยังสามารถรับประทานข้าวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้มากยิ่งขึ้น ที่จะสามารถช่วยได้มากที่สุดค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราสองคนก็ขอขอบคุณบริษัทแลคตาซอยจำกัด ที่ให้โอกาสในการจ้างงานมาตรา สามสิบห้า ในตำแหน่งประสานสิทธิ์บรรเทาทุกข์ เราสองคนก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ